ครับผม ก็สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเนาะครับ กับบรรยากาศ ของเสาร์วันศุกร์ที่ 13 มกราคมครับผม เช้านี้โอ้ยน้ำหมอกลงแฮงพี่น้อง นี่แหละครับ สภาพบรรยากาศ ชลประทานห้วยสักแลนครับผม มื้อนี้น้ำหมอกลงแฮงที่สุดครับลงแฮงที่สุดในรอบปีละ เช้านี้พ่อใหญ่ชายกับสิพามายามเบ็ดครับผม ใส่ไว้มื้อวานนี่แหละครับกับเหยื่อทากลิ้นหมา มาลุ้นกันพี่น้องเมื่อคืนบ่ได้มายามครับ เหยื่อยังคือเก่าอยู่พี่น้อง มาลุ้นกันครับผมว่าสิมีโตมีแต้มบ่ ใส่ไว้กะ50หลัง ยังเงียบๆอยู่พี่น้อง เป็นตาได้ลุ้นบ่ล่ะ เป็นตามีโตมีแต้มบ่ ที่เป็นเงียบๆครับเสียงปลากระสวบกุบกับกุบกับอยู่เด้อล่ะ นี่หลังนี่ก็เงียบพี่น้อง เงียบอยู่ครับ
เป็นตมไปเลย นี่ตมนี่หลาย หมอกก็ลงแห้งแห้ง นี่คือบ่มีปลามากิน
เงียบอยู่พี่น้อง ก็คอสวบกุบกับกุบกับอยู่เป็นตาขึ้นมากินอยู่ครับ เป็นตาขึ้นมากิน ก็บ่มีพี่น้องก็เงียบ หลังนั้นก็เงียบ เอ๊ สิมีโตมีแต้มพอได้ป่นได้แจ่วบ่น้อบาดนี้ คือเงียบๆแนวนี้ เดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ฮ่า โอ้ย คืนพ่อใหญ่ชายก็บ่ได้มายาม บ่มายาม เพราะว่ามัน กลางคืนบริเวณนี้เงียบๆครับผม เงียบบ่ค่อยมีคนมาเที่ยวดอก พ่อใหญ่ชายก็เลยเกรงใจ บ่กล้าลงมา <laughs> เลยบอกย่าพ่อใหญ่ว่าถ้าปลาติดเบ็ดกะ ปักไว้ให้แหน่เด้อว่าปักไว้ให้ดีๆอย่าให้มันหลุดว่า บอกเพิ่น <laughs> เฮ็ดจังไดบ่กล้าลงมายามเนาะครับ ไม่ได้กลัวแต่เกรงใจ <laughs> พูดอะ น้ำหมอก น้ำหมอกน้ำใบไม้พี่น้อง น้ำหมอกจับใบไม้ โอ้ย หลังนี้ก็โกโดอยู่ครับ เอ๊ะ คือเป็นเงียบๆ มาลุ้นกันพี่น้อง หลังนี้คือเป็นโกงๆ อยู่พี่น้อง นี่หลังนี้คันโกงๆ อยู่ครับผม ห้อยดึงคันเบ็ดลงไป มี นี่ มีขีดกระตือ ยังบ่ครับ อยู่บ่ครับ ลุ้นพี่น้องลุ้น โอ้ย หลุด หลุดไปจ้อย หลังนี้หลุดไปเลยพี่น้อง บ่ได้มายามมื้อคืน หลุดไปเลย โอ้ย เสียดาย เสียดาย หลุดไปจ้อย เอ้า หลุดไปก็บ่ได้ทนละ บ่มีหยังหลายดอก ไม่มีอะไรมากมาย หลังนี้ก็เงียบ หลังนั้นเป็นยังไง หลังนั้นก็เงียบ ห้อยกินหลังเดียว แต่ว่าหลุด น้ำหมอกลงหนาแฮง บุ้ย โอ้ย แล้วบ่เป็นคือว่า บ่เป็นคือว่าตัวนี้ ไม่เป็นอย่างที่คิด ทุกอย่างที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิด ลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง อุ้ย ไปยากมายาก บ่พอสิได้ป่นได้แจ่ว เอ้า หลังนี้เป็นไงพี่น้อง ดึงลงไปคักเลย พุ้น ดึงคันลงไปจนจม อยู่บ่อยู่ครับผม นี่มาลุ้นหลังนี่พี่น้อง พุ้น เดี๋ยว อยู่บ่ โอ้ย หลุดไปอีกพี่น้อง หลุดไปอีกเหรอ มันขึ้นบ่ได้มายามครับ โอ้ย แต่เสียดาย หลุดไปละสองหลัง เนี่ยทากลิ้นหมาเพิ่นก็ว่าเด็ดอยู่เด้ล่ะ สุดยอดเพิ่นว่า พ่อใหญ่ชายมาใส่คือเป็นแนวนี้ หลังนี้ก็เงียบ อ้าว หลังนั้นโดนอยู่พี่น้อง โดนอยู่ครับ บ่ได้มายามมื้อคืน อู้ โตบักใหญ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ ตายคู่รู้ มันก็ตายละ ของาไผขึ้นมาบ่ได้ อู้ ว่าแม่นสิบ่มีโตมีแต้ม มีจนได้ครับผม อู้ แต่ว่าเสียดายมันตายไหม คือแต่ปลาดิ้นกุบกับกุบกับอยู่ คือแต่พี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งพุ้น อู้ ประมาณครึ่งโลได้อยู่ดอก พุ้นน่ะ เทียบกับแขน พุ้นฟังเสียงสวบอยู่ใน อู้ มื้อแลงสิได้มาแก้มือ เอาครับ หนึ่งแต้มกับหมานแล้วครับผม คุ้มแล้วครับ ตัวบักใหญ่หนึ่ง บักใหญ่ แต่ว่าตาย ได้หนึ่ง หลุดสอง คูรูอยู่ เสียที่ แต่ว่าเสียชีวิตก่อนมันตาย โอ้ย ถ้าบ่ตายนี่ โอ้ คงสิม่วน รุ่นนี้ดึงเบ็ดนี่บ่คักเด้นี่ อ้าว หลังนี้เป็นไดเบ็ดคันโกงอยู่ เบ็ดคันโกงลงไปในน้ำอยู่ครับผม ยังบ่หรือหลุดอีก หลุดไปอีกบ่ โอ้ ดึงหลุดครับผม นี่แหละบ่ได้มายามคืน เอา ยังมีรุ่นต่อไปอีกอยู่พี่น้อง เบ็ดหลายหลังอยู่ เนี่ยผมว่าอย่าไปใส่หลาย เพิ่นว่าคร้านยาม ผมว่าใส่โลด หามันถืกมันจังอันนี้วะ ใส่หน่อยหลัง ยามไปยามไปบ่ทันใด เพิ่นว่าเบ็ดเบิด เพิ่นว่า มันก็แม่นความผม มาลุ้นหลังนี้พี่น้อง หลังนี้ว่ายังไง เป็นเงียบ โอ้ หลุดอีกคือเก่า เอ๊ะ เป็นหยังคือหลุด เป็นหยังคือหลุด พี่ตะขอเบ็ดบ่แม่นน้อยเด้อพี่น้อง ตะขอเบ็ดใหญ่อยู่ มันกินบ่เลิกกินบ่คักบ่ หลังนั้นก็เงียบ อู้ หลังนี้คันจมน้ำพี่น้อง คันจมน้ำเลย นี่ครับคันจมน้ำ มาลุ้นครับผม ยังบ่ยัง อยู่บ่อยู่ อู้เด้อ อู้ ดึงลงไปจมน้ำเลย ยังบ่ยัง หลุดอีกพี่น้อง โอ้ย หลุดเบิดเอาโลด โอ้ย อุ้ย หลุดสามหลัง โอ้ แต่เสียดาย ได้แต้มเดียวโคโล ได้จ้อย นี่หลังสุดท้ายอีหลีนี่ โอ้ เป็นอันว่าได้แต้มเดียวพี่น้อง โคโล เกือบบ่ได้ นอกนั้นหลุดไปสามสี่ บ่ได้มายามคืนครับผม ครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อนครับผม ที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำเด้อครับเด้อ บ่ได้ก็ถือว่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศชลประทานห้วยสักแลนครับผม ไฟหน้าแก้มือกันไว้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ